รถชนหายไหม one two three go
รถชนรถหายไหมรถรถหาย
รถชนหายไหม one two three go
รถชนชนหายรถไหม้ไหม้ชน
รถชนหายไหม one two three go
ไม่ไม่รถรถชนชนหายหาย SafeGuard สอง plus เออประกันภัยรถยนต์ชั้นสอง plus SafeGuard สอง plus เขาคุ้มครองรถยนต์จากการชนกับยานพาหนะทางบกบนท้องถนน และครอบคลุมคู่กรณี คุ้มครองภัยจากน้ำท่วม รถยนต์สูญหายทั้งคัน และไฟไหม้ นอกจากนี้ยังมีทุนประกันภัยหลากหลาย ให้เลือกซื้อตามความต้องการ พิเศษบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน MSIG Roadside Assistance ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วประเทศ บอกเลยว่าเหมาะมาก ๆสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครอง เกือบเทียบเท่ากับประกันภัยชั้นหนึ่ง ถ้าสนใจเนี่ย ซื้อเลยประกันภัยรถยนต์ชั้นสอง plus SafeGuard สอง plus คุ้มครองครบ เพราะ MSIG เขาคิดแทนให้ทุกอย่างแล้ว ถ้าชอบเกมแบบนี้กดเคาะสองทีให้เราด้วยนะ
เชื่อชอบใช่ใช้ MSIG